วันที่ 22 กันยายนของทุกปี จะเป็นวันอนุรักษ์แรดโลก
ในประเทศไทยเคยมีแรดชวาและ กระซู่หรือแรดสุมาตราอยู่ที่อินเดียนะครับในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ยังคงมีอยู่ส่วนหนึ่งที่อยู่ที่เกาะชวา และก็เกาะสุมาตราจะสามารถที่จะโคลนนิ่ง คือต้องใช้เทคโนโลยีการสืบพันธุ์
เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญ
อันนี้นี่หมูเด้ง
เดี๋ยวเรารอสักครู่เดียวนะคะ
ก็สวัสดีครับที่นี่มีอยู่2ตัวนะครับ เพศเมีย1ตัวนะครับ แล้วก็เพศผู้1ตัวนะครับ เพศเมียชื่อว่าน้องกอย่านะครับ เพศผู้ชื่อว่าน้องฮอนนะครับ ต่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่ข้างในกำลังปล่อยออกมานะครับ
อันนี้น้องฮอน
เพศผู้ ซ้ายมือนี่เป็นเพศเมียน้องกอย่านะครับ
จะเห็นว่าน้องกอย่าตัวใหญ่กว่าน้องฮอน ใช่ไหมคะตัวผู้หญิงนะคะจะรู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าน้องฮอน ตอนนี้น้องมาปรากฏตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องจะตกใจไหมคะ
กอย่านี่จะ
ค่ะอยากจะทำข่าวนะคะเรียนเชิญได้เลย เรียนเชิญได้ที่สื่อมวลชนนะคะประชาสัมพันธ์กับกิจกรรมวันอนุรักษ์โลกนั่นเอง ซึ่งจะตรงกับวันที่ 22 กันยายน
กินดีๆนั่นละ
แต่ว่าทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเราจัดงานในวันนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จะเห็นว่าน้อง
กินได้หนึ่งคำถ้วน
มากเลยแล้วก็เป็น ที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาน้องก็ที่จะยืนมองตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
อะไรลองดู
ปกติน้องมีนิสัยยังไงคะ
จะมีนิสัยก็คือ เอาง่ายๆก็คือ กินแล้วก็
แรดนะคะเอาไม่ใช่นะ น้องอาจจะตื่นถูกไหมคะ แล้วเรามีวิธีการเลี้ยงน้องยังไงคะให้น้องรู้ว่า แล้วตอนนี้แม่ขาวก็อยู่ที่นี่สองตัวค่ะ แล้วก็มีประเทศไทยเรายังมีแรดอะไรอีกคะ
มีแรดอินเดียครับอยู่ที่ได้ครับตัวนี้
โอ้ ค่ะ โอ้โหอยากจับมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไว้ก่อนเนาะโอกาสหน้าเรา โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้บริหารของเรามากๆเลยถ่ายภาพได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องกอย่า แต่ตอนนี้น้องฮอนนะคะน้องฮอนจะรู้สึกนิ่งๆนิดนึงแต่กอย่าจะไปแล้ว